อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย ข้างกองไฟยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุน กลิ่นดอกลาตรีลอยลงข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามหนาวทนหนาวเพียงเดียวดาย ตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้าง พรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะจ๊ะ ส- สบายดีตอนเช้าๆ ตอนนี้เจ้ศรีก็อยู่ทงนาค่ะ ปลายม่วงค่ะพี่น้อง <laughs> อามาลาอยู่ปลาย ปลายแต้ <laughs> เจ้ศรีอยู่ปลายต้นมะม่วงค่ะ อันนี้คือโดรน สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ๋ย สิลงมาเกี่ยวหญ้านี่แหละค่ะ ท้องฟ้าก็มืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่บ่มีฝนตกลงมาจัก ไปตกอยู่ทวีปใดพี่น้องค่ะ ส่งมาตกทางฝั่งลาวนี่เด้อ ฝนเอ๋ย มืดอยู่ผู้ทางผู้ตกแหละ อยู่ไกลๆพู้น อากาศตอนเช้าๆเงียบสงัดพี่น้องเอ๋ย บ่มีลมเลย ใบไม้ก็บ่เหน่งติ่งค่ะ สิไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุงซะก่อน ก่อนฝนสิตกมาหำหัวเจ้าของนะพี่น้องค่ะ
ใหม่ๆคันแก้มอายดอกไม้ใหม่ สาวนักเรียนม.ปลาย ยังหักไผบ่ทันได้ ชายเอ๋ยน้องยังเรียนและยังน้อย อย่ามาอ่อยให้เพลอใจ ยังขอเงินพ่อแม่ใส่ บ่ทันได้ใบรับรอง ใจน้องฝากกุญแจไว้กับพ่อ ยังติดรอวิชาหมอ คันสิบอกว่าหักน้อง ไปถามพ่อเบิ่งก่อนเด้อ ขอเด้อน้องขอนำอีหลีอาย เห็นยามใดเที่ยวขอเบอร์ ถึงให้ไปอายกะเกอ พ่อเซ็นเซอร์เรื่องหักนาง มีงานมีเงินสาก่อน อย่ารีบร้อนหารักใครก่อนได้งาน คำพ่อแม่สอนท่องไว้เป็นภูมิคุ้มกัน ให้ย้ำใจทันเมื่อมีคนเคาะประตูใจ สาวมอปลายยังอายคำหัก วิชาอกหัก ติดแล้วแก้รอบ่ได้ อ่านหนังสือเรียนเพื่อเอ็นเข้ามหาลัย แต่อ่านหนังสือใจ กลัวเด็กเกรดเป็นน้ำตา บอกกล้า ขออย่ามาทางจอ เดี๋ยวพอ พันสิดามันบ่ดีหูบ่จ้า นักเรียนกาให้เบาควร ชายเอ้ยแก็บสายตาสะเดออาย ห้ามหัวใจให้ก้าวล่วง ขอสร้างฝันให้ลุล่วง จังมาเว้าเรื่องหักนาง อดไว้ก่อนเด้อพี่ชายอดไว้ก่อน อย่าใจร้อนเที่ยวมาวอนน้องอยากอาย ฝนตกค่ะพี่น้อง ไปเกี่ยวหญ้ายังบ่ได้ค่ะมานั่งอยู่เถียงนี่แหละค่ะ มาคร่ำมาครวญอยู่นี่แหละค่ะ <laughs> ฝนมันตกค่ะอ่ะตกลงมาค่ะสิตกก็ตกแห้งๆเสีย งัวก็บ่ต้องกินหญ้าละค่ะกินเฟืองแห้งนี่แหละค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็สิมานั่งคร่ำครวญอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเอ๋ยแต่บ่ให้เห็นหน้าดอกค่ะหน้าบ่เป็นตาแซ่บ <laughs> แหกขี้หูขี้ตา ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นเขาเบาสุขเรื่องสีทอง อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสอง ลมล่องคอยจ้องมองทาง ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวดายข้างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคนเสียจัง เป็นอย่างบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้น สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างต้นคอยไอ้สาบานคำวันใจจอยลงคอยคิดนำพอแต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไกลห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไว้คืนน้องมายืนซ่อมซอเกี่ยวเขาดอรอไอ้กลางทงเกี่ยวเขาห้องไอ้ก็ยังบอกคงลงจุยอยู่บนได้ ย คิดไปหอดคำคนเลอคมเขี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเลิงราลอยหน้าลอยตา ของสาวเที่ยวบาร์ทุกคืน อายคงลืมสินอ สัญญาเข้าดอทิ้งคนรอ สะอื้น ก้มเกี่ยวเข้าดอรออายพาใจกลับคืน ก้มเกี่ยวเข้าดอรออายพาใจกลับคืน ถ้ามีคนอื่นช่วยส่งเข้ามา ให้รู้ตัว อย่าตัวให้นางคอยฟันจอ อย่าตัวให้นางคอยฟันจอเกี่ยวเข้าดอรออายมิดมีอายหมู่เขาผู้เที่ยวมานั่งจียันย่อผู้เบาหายก็เกี่ยวเข้าไปน้ำตาไหลออกตาปล่อยบักหากับผสมเขียดแห้งลงไฟสีแสงอยู่ใส่โน เริ่มห่วงเข้าดอ แล้วบ่ อาย สิลองสิล้ำไปจนกว่าฝนสิเศร้าตกค่ะหรือว่าจนฝนสิแห้งเขาก็หนีค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ยาวต่อเลยค่ะยาวต่อเลยค่ะ ละแม่นผัวไผ รอเราใจเทนออาย บังมาดแม่นละลายสายตาหวานเอานี้ ละหลงมักแล้วเด้พี่ผู้ทำที่เจ้าสู่ ปูทางบาย ให้คิดนำ ละแม่นออกสิชอกช้ำคำคนมาน้องยอมเสีย บอกตามตรง ลงมาคนมีเมีย ได้แค่เฟีย ก็พอแล้ว มันปานกินแห้วหอมปานผักอีตูจนอดใจไว้บ่อยู่บ่ฮู้เพลอใจหักอายตอนใด อายแอบส่องซิกน้องตกเป็นกิ๊กแบบบ่ตั้งใจ มันอ่อนปะล้มตองภัยยามใดที่อายนั่งเสียดนั่งสี แม่นมีเมียแล้วอายก็ยังรูปหล่อน้องลงมักหลายไอหูบ่อย่าขอเดินควงสิได้บ่พี่ ได้สแตนบายทันทีไม่อายชั่วคราวยังดี ได้กอดสองสามนาทีสิบอกฮักพี่เป็นการยืนยัน ผัวไผนั่นคือรอชวนฝันอยากนอนคันเอานี่ผัวไผนั่นคือรอชวนฝันอยากนอนคันเอานี่คือสิดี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 คือสิดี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 คือสิดีมันเมียมีอยู่แล้วเพราะมันแชมป์นักมวยคันเมียนกล้วยสิอมเลือดเกินกินคันสิฟินคันให้ควางพวกเขาผู้รอเรากันรอยยังคอยอายมาลอยไปละลาซ้ำค่อยน้อยกินกาจับลอยอายอยู่บ่นี้ แม่นเมียอายมีน้องนี้ยังปรารถนา เป็นนมจีนรอน้ำยาวันว่างแวะมาหากันแน่เด้อ เห็นหน้าบ่เบื่อมือละลายเทื่อน้องยังอยากเจอ ยามเจ้าของอายเผลอเฮาจังนัดเจอ เว้ากันคักคัก ห้องไปห้องไปเสียงก็แหบแห้งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฮักหลายน้องฮักแห้งเด้อายมักหลายน้องฮักแห้งเด้อายฮักหลายสิบ่ให้อายแต่งตำแหน่งน้องยังเป็นผู้น้อยผู้น้อยไอ้ผู้น้อยผู้น้อยยังคอยอายสิแวะมายังตั้งท่าสิท่าเพียงคุณพี่ในห้องเช่าจังเว้ากันเนาะพี่สวีวีวีกันเนาะอาย กันเนาะอายเออเออ เออ บ่ได้เวียกได้การหรอกค่ะคันนี้แล้วบ่ได้เวียกได้การนะคะฝนกระตกพอกระเทินค่ะสิเศร้าแล้วก็เศร้าเด้อ หรือว่าสิตกแห้งๆก็ฟ้าวตกค่ะ เออ ไปซ้ำนี้พอดีแสบนะคะ ได้เวียกได้การหรอกค่ะพี่น้องคันฝนสิตกพอแย่ๆซ้ำนี้ ตกพอดีอ้อยหญ้าค่ะ คุณจะหยุดก็หยุดนะคะ ขอลองเยอะๆล่ะค่ะคันสิตกก็ตกแห้งๆโลด น้ำท่วมทีบโลดค่ะ ยังไม่หยุดนะคะพี่น้องยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่หยุดฉันก็จะไม่หยุดค่ะ <laughs> ดีเจเสียงสวยขอฟังเพลงด้วยได้บ่จำเสียงได้อยู่เด่นนอสาวนาแฟนคลับประจำ โทรรายงานตัวกับคืนนี้เหมือนที่เคยทำกับเพลงที่ขอประจำในนามคนบ่มีใคร เพลงนี้ม่วนหลายฟังเพลินในยามทำงานบวกกับคนเป็นสาวนานขึ้นคลานโดยบ่ตั้งใจ ขอเป็นแฟนเพลงเพราะหาแฟนตัวเองบ่ได้ จักสิมอบเพลงนี้ให้ไผเพลงที่ใจฟังแล้วมันโดน ทุกเสียงทุกสายที่มีหัวใจเดียวกันโดยเฉพาะสายก่อนหน้านั้นฟังด้วยกันกับผู้หลังคน สำหรับผู้ขอ สิฟังกล่อมหัวใจมนพิเศษแด่อ้ายนั้นอีกคนที่เคยอ่อนแอว่ายังเหงาใจ บอกกล้าเว้าลายเดี๋ยวสายอื่นเพิ่นสิรอ อย่าลืมเด้อเพลงที่ขอเปิดช่วงขอมาจัดให้ จะดองไว้เด้อแกงเดบ่แม่นหน่อไม้ ถ้าหากดีเจตามใจเมื่อหลังสิไป ยามฮอดสถา นี อ้าวคันว่าจะอยากฟังเสียงเพลงเสียงลำน่ะก็ตกลงมาแห้งๆค่ะ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกบ่ได้เกี่ยวหญ้าให้งัวซ้ำเด้อพี่น้องโอ้ย โอละเนาะ <laughs> มันมาอีกแล้วพี่น้องด้วย มันมาแล้วค่ะแต่มันมาเป็นหย่อมๆนะคะ ตกลงมาพอมีน้ำห้งพอเจาะแจ๊ะแถวเจไหนานะคะ จะตกแหงก็ไม่แหงค่ะ โอ้ย วันนี้ฉันรู้สึกสดชื่นมากค่ะพี่น้อง มาคร่ำมาครวญแต่เช้าค่ะ บรรยากาศก็ฝนตกรินรินฝนตกปรอยๆนะคะยังไม่แรงมาก มีเมฆปกคลุมเป็นทั่วบริเวณกว้างนะคะแต่มีฝนบะหย่อมมาแย่มค่ะพี่น้องเอ๋ย แล้ววันนี้เราก็จะยาวกันไปเรื่อยๆนะคะยาวกันไปใครไม่ยาวเราก็จะยาวคนเดียวค่ะ <laughs> ไป ไปสักก่อนพี่น้อง ได้จักกระสอบกันยังไงค่ะเพราะได้มาให้กิน ฟ้าวไปค่ะฟ้าวไปค่ะ
ฝนตกก็ต้องได้ญาติฝนมาเกี่ยวนะคะพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเกี่ยวค่ะเดี๋ยวฝนสิมาค่ะ จักกระสอบนึงก็ยังดีค่ะ มึงจะเกี่ยวมือมึงก็แล้วกัน เหมือนมาแหละค่ะเหมือนมาแหละค่ะ ไม่เอาเยอะค่ะขอกระสอบเดียว ให้ไวให้ไวทำเวลา ฝนตกมากนี่ก็บริการได้งานนะคะ มันก็ไม่อยากแข่งฝนนะคะ เดี๋ยวจะไม่บายอีก ชีวิตประจำวันกันสิล่ะพี่น้องเอ้ย ให้ไวให้ไว ได้ เอาไว้ซ้ำเครื่องตัดหญ้าหรอบ่พี่น้องคะ
พี่จะไว้ค่ะ พี่จะไว้ ลูกมาเบิ่งนิ้วค่ะวะ บ่เหลือพ่อนิ้ว <laughs> เดียว เดียว อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งตกขอร้องเยอะๆหนูกำลังอัดคลิปอยู่อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งมานะ ขอร้องเยอะๆ เกี่ยวหญ้าแล้วก่อน ขอกระสอบเดียวนี่ เปล่าอยู่ ฮะ คันโคตรไก่มากเขาก็สิว่าแหละ บ้าได้ใช่มาเว่าอยู่คนเดียว มันมาแล้ว ฝนมาแล้วค่ะ ฝนมาแล้วค่ะปิดกล้องกัน พี่น้องเอ๋ย แล้วฝนตกนิดนิดย่อยค่อยๆเนาะเบาเบา ตกบ่เศร้าเริ่มเย็นหลังลิ้นลงเลย ดิฉันกระเทยเท่ามาเกี่ยวหญ้าให้งัวได้สอบหนึ่งแล้วสิตาว หนาวก็หนาวเด้พี่น้อง คือได้แล้ว ต้องได้มา งัวสิวหญ้าตาย เอาละพี่น้องคะ เปียกออบยอบค่ะได้หนึ่งกระสอบค่ะ แบกปะนี่ แบกค่ะบ่ไก่ดอกค่ะหกเจ็ดร้อยกิโลโอ้ยกิโลวะ <laughs> หกเจ็ดร้อยเมตรเองค่ะเดี๋ยวก็สิแบกขึ้นเทียงหน้าพุ่นละค่ะกระสอบเดียวนี่จบค่ะ วันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าแค่นี้แหละฝนตกกับบ่อยู่ค่ะสันงัวกับสิหิวสิให้มันกินแต่เฟื่องกับเลือดโตนมันค่ะ ว้าย ไปแล้วพี่น้องคะเช้านี้ก็จบซ้ำนี่แหละค่ะขอบคุณ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเจซีนะเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ